นี่คืออาการพริกใบด่างครับพี่น้อง หรือไวรัสพริกนะครับ สาเหตุที่มันเป็นใบด่างหรือว่าไวรัสพริก มาจากเพลี้ยตัวอ่อนครับ ไรขาว ไรแดง แมลงจำพวกปากดูด เป็นตัวนำเชื้อไวรัสใบด่างมาให้กับพริกของพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน พูดจาภาษาชาวบ้านเด้อครับเด้อ ฟังกันง่ายๆ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่นา มาอยู่โพนนะครับ ผมปลูกหมากพริกไว้อยู่โพนอยู่เถียงนาครับพี่น้อง บ่ได้เข้ามาเบิ่งหลายมื้อแล้วครับ ฝนก็ตก เป็นระยะเวลาประมาณ 10 กว่ามื้อแล้วครับพี่น้อง บ่ได้เข้ามาเบิ่งนะครับ เป็นหมากพริกปลูกเอาไว้ได้เดือนกว่าแล้วครับ เบี้ยมันแก่แล้วครับ ต้นกล้าพริกมันได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ผมก็เลยเอามาปลูกถิ่มไว้อยู่นานะครับ เห็นว่าโพนมันว่างๆ อยู่ ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อครับ บ่ติดหมากก็มี โตยังบ่ติดหมากก็มีนะครับ เพราะว่ายังบ่ได้บำรุงอีหยังนะครับ ปรากฏว่าผมมาเบิ่งแล้วมันมีอยู่กอหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นใบด่างครับพี่น้องนะครับ ซึ่งสาเหตุมันก็มาจากพวกเพลี้ยตัวอ่อนนั่นแหละครับพี่น้อง เพลี้ยจำพวกปากดูดนะครับ นี่ มันเป็นไวรัสแหละครับพี่น้อง เป็นอยู่กอเดียวต้นเดียวนะครับเด้อ แต่ว่าผมบ่ถอนถิ่มนะครับ เพราะว่าผมมีวิธีแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ใบด่างหรือว่าไวรัสพริกนะครับ ปัญหาตัวนี้ผมบ่ถอนถิ่มนะครับ ผมบ่เคยถอนถิ่ม แล้วก็บ่ได้ย้านว่ามันสิลามไปต้นอื่นนะครับ แต่ว่าเฮาถิ่มไว้ซื่อๆ นี่บ่ได้เด้ครับ โอกาสที่มันสิลามไปต้นอื่น ติดเชื้อไปหาต้นอื่นนี่ โอกาสมีหลายนะครับ ถ้าแม่นว่าในอันดับแรก ถ้าบ่มีวิธีป้องกัน ถ้าบ่มีวิธีกำจัด เฮาก็ต้องถอนถิ่มนะครับ ถอนออกไป อย่าสิเอาไว้นะครับ ไปทำลายถิ่มไกลๆ แปลงปลูกของเฮานะครับเด้อ แต่ว่าของผมนี่ ผมมีวิธีกำจัดนะครับ วิธีแก้นะครับ ด้วยการใช้วัสดุที่ผมมีนะครับ และก็พี่น้องก็มีครับ หาง่ายๆ นะครับเด้อ กออื่นก็บ่ได้เป็นเด้ครับ กออื่นก็มีปกติดีอยู่นะครับ ฝนมันตกหลายมื้อนะครับ กะสิมีแหน่อยู่นะครับ บางกอ กะเพลี้ยตัวอ่อนนะครับ ไรขาว ซุมเพลี้ยปากดูดลงนะครับ ก็สิมีแหน่นะครับ แต่ว่าที่เป็นใบด่างไวรัสพริก มีอยู่กอเดียวครับพี่น้อง วิธีการแก้ของผมนะครับ ผมจะใช้ขี้เถ้า เป็นขี้เถ้าฟืนขี้เถ้าถ่านเฮานี่แหละครับ มาโรยให้นะครับ เพราะว่าผมแก้ปัญหาแบบนี้มาหลายกอหลายครั้งแล้วนะครับ กับหมากพริกของผมอยู่สวนที่มันเป็น แล้วมันก็ได้ผลนะครับ อันนี้คือวิธีการง่ายๆ อีกวิธีหนึ่งก็ใช้นมสดหรือว่านมจืด หนึ่งกล่องหรือว่าสองกล่องต่อน้ำหนึ่งเป้นะครับ มาฉีดพ่นให้เพิ่น 5 มื้อเทื่อหนึ่ง 7 มื้อเทื่อหนึ่ง ประมาณสองสามเทื่อ อาการก็สิดีขึ้นนะครับ นั่นคือวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องซื้อนมนะครับ อันนี้คือเพลี้ยตัวอ่อนนะครับ จำพวกไรขาว ไรแดงนะครับ ถ้าอาการเป็นใบกูดคว่ำลงนะครับ ใบหงิกคว่ำลงแบบนี้ นี่คืออาการของเพลี้ยตัวอ่อนนะครับ จำพวกปากดูดนะครับ ไรขาวไรแดงครับพี่น้อง ถ้าแม่นว่าใบกูดแบบนี้แต่ว่าหงายขึ้น โตนั้นเขาสิเอิ้นว่าเพลี้ยไฟนะครับ แต่ถ้ามีทั้งหงาย มีทั้งคว่ำ มีทั้งหมดซุอย่างนะครับ ทั้งเพลี้ยตัวอ่อน ไรขาว ไรแดง ทั้งเพลี้ยไฟนะครับพี่น้อง เฮาก็ต้องใช้ยาฉีดนะครับ แต่ว่าไวรัสพริกนี่ ใช้ขี้เถ้าพ่น โรยอย่างเดียวก็บ่พอเด้ครับ มันก็ต้องใช้ยาฉีดเสริมนำครับพี่น้อง บาดทีนี้เฮาฮู้จักที่ไปที่มาของอาการไวรัสพริกแล้วนะครับ หรือว่าใบด่างไวรัสพริกนี่แหละครับ บัดนี้เฮามาเบิ่งวิธีการแก้ปัญหาด้วยขี้เถ้านะครับ เป็นวัสดุที่หาง่าย บ่ต้องซื้อนะครับ แล้วก็ได้ผลครับพี่น้อง เพราะว่าผมใช้มาหลายเทื่อหลายรอบหลายครั้งแล้วนะครับ มันได้ผลอีหลีนะครับ ขี้เถ้านี่มันเป็นทั้งปุ๋ยนะครับ แล้วถ้าเอาไปแช่น้ำ เอาไปแช่น้ำ เอาแต่น้ำมาพ่นมาฉีด เป็นทั้งฮอร์โมนครับพี่น้อง เฮ็ดให้พืชงาม พืชเขียว บ่ค่อยมีเพลี้ยมีแมงนะครับ บ่ค่อยเกิดโรคครับพี่น้อง ภาษาทางวิชาการผมบ่ฮู้นะครับ แต่ว่าผมใช้แล้ว ผมเฮ็ดมาแล้ว ก็คือว่ามันดีนะครับ ใส่ลงดินนี่ก็ดี เฮ็ดให้พริกเฮาเขียวงาม โรคภัยก็บ่ค่อยมีนะครับ อันนี้คือขี้เถ้าครับพี่น้อง บ่าวต้นเดอะซีรีส์บอกแล้วว่า ทางวิชาการนี่ผมสิบ่เอามาเว้า บ่เอามาปะปนนะครับ เขาเว้าอีหยังมันแล้วแต่เพิ่นนะครับ แต่ว่าผมทดสอบทดลองในแบบชาวบ้าน ชาวบ้าน มันดี ผมก็จั่งมาบอก ก็จั่งเอามาใช้นะครับเด้อ ใส่ขี้เถ้านะครับ โรยเลยครับพี่น้อง โรยให้ทั้งใบ ทั้งกอ ทั้งต้น ทั้งดินนะครับ โรยลงไปแบบนี้เลยครับ นะครับ โรยแบบนี้เลย พี่น้องสิหดน้ำก่อนก็ได้นะครับ หดน้ำให้บักพริกมันเปียกก่อนก็ได้ แล้วจั่งโรยนะครับ หรือบ่ต้องหดน้ำก็ได้นะครับ โรยเข้าไป โรยลงไปทางดินนำครับพี่น้องนะครับ โรยทางดินนี่ก็ปราบพวกเชื้อรานะครับ ป้องกันเชื้อรา ป้องกันโรคโคนเน่า รากเน่าในดินได้นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ดินเฮางามนำครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดให้ดินนี่บ่เป็นกรดนะครับ ดินที่เป็นกรดก็สิเป็นกลางนะครับ สรรพคุณผมบอกพี่น้องได้เลยว่าดี ดีกว่าปูนขาวที่เฮาไปซื้อมานะครับ คือขี้เถ้าถ่านนะครับ พี่น้องใช้ฟืน ก็เอาไว้เทื่อละหน่อย มื้อละหน่อย มื้อละหน่อยนะครับ ได้หลายๆ พี่น้องก็เอาไปโรยดินนะครับ ไปโรยให้หมากพริกของพี่น้อง พืชผักของพี่น้องนะครับ บ่ต้องไปซื้อปูนขาวครับพี่น้อง ถามว่าโรยเทื่อเดียว ครั้งเดียวมันหายบ่ อาการมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ หลังจาก 6-7 มื้อขึ้นไป แต่พี่น้องต้องโรยทุกๆ 7 มื้อนะครับ โรยขี้เถ้าไปเรื่อยจนกว่ามันสิหาย มันสิเซาขาดครับพี่น้อง นี่คือวิธีการใส่ขี้เถ้านะครับ ก็ประหยัดเงินในกระเป๋านะครับพี่น้อง แต่ถ้าแม่นว่าพี่น้องว่าบักพริกข้อยหลาย ข้อยปลูกเป็น 5 ไร่ 10 ไร่ ข้อยสิเอาขี้เถ้าอยู่ไส อันนี้ก็พี่น้องก็หาบ่ได้ก็ต้องอาศัยปูนขาวแหละครับพี่น้อง แล้วก็นมจืดนะครับ นมจืด 2 กล่องต่อน้ำ 1 เป้ 20 ลิตร ผสมคนให้เข้ากันแล้วก็เอาไปฉีดนะครับ ฉีดให้กับบักพริกของพี่น้องทั้งสวน รวมไปถึงหมากพริกที่มันเป็นไวรัสนะครับ ถึงสิบ่หายขาด แต่ก็บ่ลามไปกออื่นนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตได้คือกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ